ฮ้องไห้พี่น้องเอ้ยอยากกลับบ้านเบิ่งเนี่ย ใจแต่แม่อุ้ม สวัสดีจ้าเช้าวันเสาร์ของประเทศฟินแลนด์นะพี่น้อง มื้อนี้ มีโอกาสได้พา ลูกชายมายางนะจ้ะหนาวหนาว หิมะตกเมื่อวานจ้ะตกโปรยๆเบิ่ง ตกตกหายหายๆนะพี่น้อง จากปีนี้ สิตกทันคริสต์มาสบ่ พาน้องมาออกไปย่างเสร็จลูกเสร็จก็พาเพิ่นนอนแล้วก็มื้อเจียสิ รอให้เอมินตื่นเนาะจ้ะแล้วก็สิไปซื้อกับข้าวแล้วก็สิไปซื้อต้นคริสต์มาสพี่น้อง เมื่อวานแซนเจี๊ยบไปเบิ่งมาแล้ว คนขายบ่อยู่เห็นในต้นคริสต์มาส <laughs> คนขายบอกว่าถ้าเธอจะมาเธอมาตอนหกโมงพรุ่งนี้โอ้ยแฟนเจะว่าบ่ไหวดอกหกโมง เลิกงานก็ดึกแล้วพี่น้อง แม็ก เพิ่งไปรับมาจากบ้านนาเนาะจ้ะ อู้ พระอาทิตย์ ช่วงนี้เจ็บก็แบบติดตามสถานการณ์ในชายแดนเนาะพี่น้องโอ้ยเหลือตนทหารแหม แบบเครียดน่ะนอนไม่หลับ แต่จะเป็นกำลังใจเนาะจ้ะ น้องชายเจี๊ยบก็ เพิ่นย้าย ไปอยู่ในไอ้ประโคนชัยเนาะจ้ะ ย้ายออกจากบ้านเพราะว่าเป็นพื้นที่เขตสีแดงเนาะของบอนเพิ่นกับเมียเพิ่น ก็เลยต้อง ต้องย้ายออก เขาให้ย้ายไอ้อพยพชั่วคราวแหละพี่น้องแต่แม่เจี๊ยบก็ยังบ่ได้อพยพเนาะจ้ะ ถ้าเบิ่งว่า เราสิอพยพจั่งใดบ่ต้องเบิ่งสถานการณ์เนาะจ้ะ ว่ามันจะร้ายแรงขึ้นไปอีกไหม พอมันสิเอาลงมายางเพิ่นก็บ่ย่างเนาะพี่น้องเดี๋ยวนี้นั่งอยู่นี่ นั่งผอกหลอกอยู่เลย ฮ้องไห้ ซื้อถุงมือมาให้ สีดำบ่ใส่ อยากใส่สีฟ้าบัดนี้มันหนาวมื้อนี้หนาวแห้งอีหลีจ้ะหนาวแบบเย็นเยือกอ่ะ นั่นแหละว่าถึงเหตุการณ์ชายแดนเนาะจ้ะบ้านเจี๊ยบก็อยู่บุรีรัมย์เนาะพี่น้องแล้วก็เป็นเขตพื้นที่สีแดงคือกัน เอ่อ ถามว่าได้ยินเสียงระเบิดบ่เจี๊ยบก็โทรถามแม่ซุมื้อเนาะจ้ะแม่ก็ว่าได้ยินซุมื้อ ได้ได้ยินถึงขั้นที่แบบกลางคืนนี่ถ้าออกไปข้างนอกนี่มันสิเห็นแสงไฟได้ได้จ้ะแสงไฟที่เขายิงยิงระเบิดกันน่ะนะหมู่เจี๊ยบก็ถ่ายมาให้เบิ่งนำอู้น่ากลัวมากแบบ เจี๊ยบก็บอกแม่นะจ๊ะถ้าเขาให้อพยพก็อพยพเลยแม่จะบางสิเพิ่นก็บอกว่าเออเพิ่นเพิ่นยังบ่อยากอพยพเพิ่นยังอยู่ได้เนาะจ้ะเฮาก็ คือ เจี๊ยบก็บอกแล้วนะเจี๊ยบก็บ่ฮู้ว่าสิบังคับเพิ่นจังไสเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ความสมัครใจของแม่เพิ่นเนาะ ถ้าแม่เพิ่นบอกว่าถ้ามันร้ายแรงอีหลีเพิ่นก็สิย้ายออก เพราะว่าบ้านเจี๊ยบน่ะมันห่าง ห่างจากเขายิงกันอีหลีนั่นก็ ก็ก็ห่างอยู่พี่น้องแต่ว่าก็บ่ได้ว่าห่างเกินเนาะจ้ะแต่ก็ยังว่าปลอดภัยอยู่ นั่นนะ ทำอะไร <laughs> เดิน
Tuut sä kävelee? Tuut sä kävelee?
เอ้ him not want to walk him พอเพิ่นอยากให้ลูกเพิ่นย่างลูกก็บ่อยากย่าง นั่นแหละพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทหารทุกนายเนาะจ้าแบบ เพื่อประเทศชาติเนาะจ้ะ แต่จะบ่แน่ใจว่าน้องชายเก็บเขาสิได้เอิ้นเป็นกองกำลังเสริมบ่เพราะว่านางกับเพิ่นเพิ่นเพิ่งเอ่อปลดประจำการปีที่แล้วเนาะจ้ะถ้าเบิ่งเนี่ย สิว่าจังใด เก็บก็ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดเนาะพี่น้อง ต่อให้อยู่ต่างประเทศก็จังก็สร้างแต่เฮาก็เป็นไทยรักความเป็นไทยของเรา ประเทศชาติเฮาเนาะ ที่บ่ยอมให้ผู้ใดมา เฮ็ดประเทศเฮา ช่วยเหลือช่วยช่วยกัน อันใดเป็นประโยชน์จะก็แชร์ให้เนาะจ้ะแชร์ให้พี่น้อง ต่อๆกัน พระเอกของเรายอมลงมาเดินแล้วพี่น้อง พอเพิ่นล่อล่อล่อให้ลูกเพิ่นลงมายางเพิ่นใหญ่ลูกเพิ่นยางแล้วจ้ะเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วนั้นอยู่แต่ในบ้านเนาะพี่น้องเพิ่นเป็นน้ำมูก เป็นน้ำมูกมาเกือบเป็นอาทิตย์หนึ่ง บ่หายเพราะเถื่อ แต่ว่าบ่มีไข้แล้วจ้ะมีแต่น้ำมูก อันนี้หายแล้ว อืมเพิ่นอยากจูงหมา อ๋อ
Älä mene sinne. Älä Matti ole siellä.
ไอ้มันก็เดินสิลูกเดินเดินเออเดินเดิน ว้าวเดิน โอ้เก่งจังเลย โอ้โห <laughs> แม็กแต่กระย่างไวๆเลย ดึงเชือกสิลูกดึงเชือก อะไร อืมฮิมฮิมดูเซมดู
Maxi, Maxi.
เออ ว้าว <laughs> อ่ะเดิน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  ยังหันมาแนมแม่ได้เพิ่น แค่ฟูดเลย อ่ะเดิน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  เดิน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  อ๋อ เอาคือเล่นหมาแรงเล่นตามหมาแล้วมันนี่พี่มัน อ๋อโอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปล่าเปล่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่ร้องไม่ร้อง ช่วงนี้เพิ่นกำลังเป็นแบบ เอเมนได้ หนึ่งปีกับสิบเอ็ดเดือนนะจ๊ะเดือนหน้าเพิ่นก็ได้สองขวบ กำลังเขียวเลยพี่น้องกำลังเป็นไว้ทองเลยของแท้เลยเอะอะยังน้อยนึงบ่ได้ดังใจนี่ลงไปสักดิ่นสักงอได้เพิ่นบางอย่างเจ็บก็บ่ตามใจเนาะจ๊ะเจ็บก็ปล่อยเพิ่นห้องจนจนกว่าว้าว จนกว่าเพิ่นสิแบบจังไดล่ะ คิดได้หรือเขาก็ ให้เขาเวลาเขาห้องแต่ว่าเขาบ่ได้ไปใส่ไกลๆพี่น้องเขาก็นั่งเบิ่งเขาเลยคือไม่ปล่อยเขาอยู่คนเดียวเนาะจ๊ะแล้วก็โดนเตอเพิ่นเศร้าไปก็ไปโอเอาไปปลอบเพิ่นไปกอดเพิ่นบอกว่าแล้วก็อธิบายเพิ่นฟังว่าแบบนี้ไม่ได้นะลูกจังซั่นสิเนาะอันใดถูกต้องก็ว่าถืออันใดบ่ถูกเขาก็สอนเขา เพราะว่าเขากำลังเรียนรู้นั่นนี่บ่นี่นี่คือจังซี่ ฮะ
Ei,
เร็วเร็วเร็วว้าว อันนี้โพบน ทุจ้า โอเคเก่งจังเลย <laughs> ว้าว วันหนึ่งร้องไห้สิบกว่ารอบ
Nätti, nätisti. Mene, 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 se lähtee pois. Matti.
ห้องให้พี่น้องเอ้ยอยากกลับบ้านเบิ่งเนี่ย แกแต่แม่อุ้ม พอเพิ่นก็เลยอุ้มเอานะจ๊ะ ก็เลยอยู่บัดนี้ เจี๊ยบว่าอุ้มมาไว้แล้วสิบเอ็ดเออสิบสองโลแล้วเอมิน สิบสองโลครึ่งเนาะจ๊ะ ไม่ไหวไม่ไหว แม่สูงแค่ร้อยห้าสิบห้าเอง รับน้ำหนักไม่ได้ ก็เลยได้ย่างกลับคืนเนาะจ๊ะ ว้าว ว้าว ไปเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตามด้วยจ้า เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยจ้ะ บ๊ายบาย